สวัสดีค่ะพี่น้อง เป็นหวัดเบิ่งบาดนี้ มื้อนี้คือผลงานของมื้อนี้ ไปบ่พอ 2 ชั่วโมง ประมาณชั่วโมงเดียวพี่น้อง บ่ได้หาเลย ไปฮอดเห็น ที่แรกสิไปเอาแต่เห็ดหญ้าเนาะพี่น้องเนาะ มาหั่นตาก อบไว้ท่ากิน แก้โรคภัยไข้เจ็บเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดหลินจือสีทองเห็นบ่ หลินจือทองขาว แล้วก็เห็ดยาฆ่าเชื้อ เอาแต่อันน้อยๆ มันมา สิเอามาต้มจืดกิน เบิ่ง อันนี้เขาเอิ้น black pearling พอลิง เพราะว่าไอ้ต้นมันเกิดจากต้นเบือกเนาะค่ะ ต้นเบือก บัดนี้กินแล้วมันแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง บัดนี้มันเป็นยาฆ่าเชื้อชั้นดีเลยแหมค่ะ ค่ะ แล้วก็บ่ไกลกันมากะ มาได้เห็ดอันหน้าแหล่ หน้าเขียว หน้าดำ อิหยังของเพิ่นนี่แหละเนี่ย เต็มอยู่ บ่เอา เอาแต่พอมากิน ป้าขี้คร้านเก็บ <laughs> บัดนี้กะมาได้อันนี้อยู่นำดงหญ้าน่ะ เขาเอิ้นเห็ดอิหยังนะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งเหลืองน่ะ เห็นบ่เนี่ย ป้าบ่ทันล้างเด้อค่ะ เลยจกออกจากกะต่ากองแล้วก็จั่งสิจัดการล้าง นี่ค่ะ เห็ดผึ้งเหลืองเนาะ เดี๋ยว นี่อันน้อยๆ มา เนี่ยเป็นจั่งซี้ เอิ้นเห็ดผึ้งเหลืองบ่ นั่นแหละ นี่คือผลงานแหละค่ะ เห็นบ่ บาดนี้บ่ทันจบ เพีย เห็นตั้งแต่ทางเข้าไปแล้ว แต่บ่งัด มางัดตอนขาออกมา พี่น้องฮู้บ่ เห็ดออรินจิ เนี่ย ขอนสนญี่ปุ่นสิ น้ำผึ้งค่ะ งามบ่พี่น้อง ซ้ำว่าสิเอาไปขายเลย <laughs> นี่บ่ทันได้หยังเด้อค่ะ นี่เบิ่ง ป้างัดออกมาจากขอนแบบ ขอนเดียวเด้นี่พี่น้อง ตอนนี้ก็ยังอยู่ส่ำเอารถน้ำไปขนได้เลยค่ะพี่น้อง <laughs> ป้าบ่ตั๋วค่ะ เนี่ยมันกำลังสิออกมา โผล่ขึ้นมาจากต้นไม้ จากนำกาบต้นไม้แหมจ้ะ โอ้โห เนี่ย ป้าว่า <laughs> บ่ได้โลภเด้อค่ะ แต่ว่ามันกำลังกิน น่ากินเนาะค่ะ ก็สิเอามาต้มซะ ต้มแล้วก็พัก แล้วก็ใส่ขวดไว้กินโดนๆ เนาะจ้ะเนาะ เป็นเห็ด รักษาเห็ดไว้เนาะพี่น้อง เบิ่งแหน่ มันกำลังแบบสวยอวบขาว เนี่ย มันบ่ได้น้อยเด้ คนไทยเฮากินประมาณนี้เนาะ ขอโทษเด้อค่ะ ป้าเป็นหวัด ตากฝนเนี่ย เห็นบ่ สีน้ำผึ้งทองเลยนะพี่น้องเนาะ เบิ่ง งาม เอ้ย กำลังแซ่บเลยล่ะ ป้าออกมาก่อน สิถ่ายรูปให้เบิ่งเนี่ยค่ะ บาดนี้ ไปบ่หนบ่คันได้ไกล พ้อเห็ดแม่ไก่ค่ะพี่น้อง นี่ อยู่กลางต้นไม้เลยเนี่ย กลางโคนมันน่ะ บ่ได้อยู่ขี้ดินเด้พี่น้อง เนี่ย อันเนี้ย กอเนี่ยบ่ได้อยู่ขี้ดิน แต่ว่าสามกอเนี่ยอยู่ขี้ดิน อันนี้กอหนึ่งกอน้อยก็บ่ได้อยู่ขี้ดิน อยู่นำต้นอันเดียวกัน บัดนี้มาพ้ออีก เห็ดแม่ไก่คือกันค่ะ เห็ดแม่ไก่สีน้ำตาลนะคะ เขาเรียกว่าไมตาเกะนะคะ เห็ดไมตาเกะของญี่ปุ่นนะคะ เฮาเอิ้นเห็ดแม่ไก่ หนังไก่ก็ว่ากันไปหยังดอก เนี่ย ยังอ่อนๆ อยู่เด้พี่น้อง ป้าบ่ทันได้ล้างได้เช็ดได้ถูอิหยังเด้ หัวแต่มาห่อแล้วก็จัดๆ ออกอะจ้ะ เนี่ย งามหลาย เป็นเห็ดยาเด้อค่ะ เป็นราชาแห่งเห็ดอันเนี้ย ไมตาเกะเนี่ย แล้วก็มาเห็ดเนี่ย เห็ดออรินจิเนี่ยค่ะ เนี่ย น้ำผึ้งสีทองเนี่ยค่ะ พี่น้อง อ่อนซ้อนบ่อีพ่ออีแม่ ไม่ได้สร้างภาพแต่เรื่องจริงค่ะพี่น้อง โอ้ย บัดนี้ก็ละได้เห็ดยามาละรวมกันมื้อนี้ป้า โอเคเนาะค่ะ ป้าว่าโดนแล้ว อันนี้ก็เนาะ สวัสดีค่ะ